ตอนที่ ยี่สิบสี่ คนขี่ควาย พวกเพื่อนๆเองก็งุนงงตั้งแต่เห็นมันเหม่อลอยพูดพึมพำกับตัวเอง จนกระทั่งตบเข่าดังฉาด ก่อนที่จะขอตัวไปซื้อของหวาน เขาเดินไปในโรงอาหารมองไล่เดินดูทีละโต๊ะ และไม่นานก็เจอเป้าหมาย เสือน้อยแกล้งเดินผ่าน เฮ้ย พี่ต๊อด เมื่อวานไม่เห็นเจอเลย จะชวนลงดันเจียนซะหน่อย เขากับรุ่นพี่คนนี้เล่นเกมเดียวกัน และเสือน้อยมีของหายากอยู่เต็มตัว จึงเป็นที่หมายตาของเหล่าเกมเมอร์ ไม่มีแรงลงอะสิ นี่ถ้ามึงปล่อยดาบให้กูนะ เดี๋ยวกูลงช่วยฟรีๆเลย ต๊อดตอบ พอได้ยินดังนั้นเสือน้อยยกยิ้มที่มุมปาก และก็เริ่มเข้าแผนการในทันที เขาพูดขึ้นว่า ป้อมปะโถ พี่อยากได้ขนาดนั้นเลยหรือไง ก็เออสิวะ กูตื้อขอซื้อมึงตั้งนานแล้วเนี่ย ตอนนี้เอ็มละสามร้อยห้าสิบบาท นี่กูซื้อเงินสดเลยนะเว้ย เด็กหนุ่มขอร้องอ้อนวอน สำหรับคนเล่นเกมส่วนใหญ่แล้วย่อมเป็นที่ทราบดีว่า เอ็มนั้นหมายถึงหนึ่งล้าน เอาเอาเห็นแก่พี่ขายให้ก็ได้วะ แต่ว่าพี่ต้องไปช่วยผมนะ เสือน้อยลอบคำนวณราคาในตลาดอยู่ในใจ แล้วแปลงเป็นเงินของจริง เขาพูดขึ้นว่า ราคาตลาดอยู่ สี่พัน กว่าบาท แต่พี่ช่วยผมก็เหลือแค่ สี่พัน ถ้วน พอใจหรือยัง เสือน้อยคำนวณให้เสร็จสรรพ ตอดพยักหน้ารัวๆเรากับไก่จิกเข้าเปลือก เอาเอาเดี๋ยวกูไปกดเงินสดให้เจอร้านเดิม หลังจากพูดคุยและแลกเบอร์กันเสร็จสรรพ เสือน้อยก็เดินแต้ยิ้มกลับไปหาเพื่อน เขาดูมีความสุขเป็นอย่างมาก เขาพูดขึ้นอย่างแผ่วเบา แบบนี้สิมันถึงจะถูกต้อง เป็นคนต้องขี่ควาย และก็ต้องใช้งานควายมันถึงจะถูก และหลังจากนั้นเป็นต้นมาเพียงหนึ่งสัปดาห์กว่าๆ เสือน้อยก็กลายเป็นพ่อค้าคนกลาง รับแลกเปลี่ยนเงินตรา พวกที่มีเงินในชีวิตจริง แต่ไม่มีปัญญาหาซื้อไอเทมดีๆในเกมเพราะขี้เกียจเล่น ก็พากันแห่แหนมาขอซื้อเงินเอ็มจากเสือน้อย จนเงินเอ็มไม่พอขาย เสือน้อยจึงประกาศรับซื้อเงินเอ็มร่วมด้วย ซื้อของถูกและขายของแพง หลักการง่ายๆของการเป็นพ่อค้า และดูท่ามันคงฝังอยู่ในสายเลือดของเขาผ่านทางพันธุกรรม รวมไปถึงการทุบตีหล่อหลอมและการเคี่ยวกรำจากแม่มาหลายปี ในทุกวัน เสือน้อยจะนั่งอยู่ที่เดิม เก้าอี้ตัวเดิมของร้านเกมร้านเดิม รอก็เพียงแค่คนมาหา ตัวเขาเองก็เริ่มมีชื่อเสียงจากการบอกปากต่อปากของเด็กในวงการเกมละแวกนั้น เสือน้อยก็ฝากเพื่อนๆไปกระจายข่าว โดยจ้างเป็นเงินร้อยสองร้อยบาท เรียนมาสองเดือนกว่าๆ เสือน้อยสนิทกับเจ้าของร้านเกมแทบทุกร้านนานแล้ว เพราะว่าเป็นลูกค้าที่มักเมาใช้ชั่วโมงนานๆ และแถมยังพาเพื่อนมาเล่นเยอะอีกด้วย ส่วนไอ้พวกวิ่งเป็นหมาโซ่ขาดเวลาเลิกเรียนก็เริ่มลดน้อยลง พวกเขาเริ่มตื่นรู้ ใช้โทรศัพท์ให้เป็นประโยชน์ แค่โทรไปจองเจ้าของร้านไว้ก็พอ เสือน้อยชวนเพื่อนมานั่งปั๊มเงินในเกมและรับซื้อต่อจากพวกมันอีกที ของหายากในเกมวัตถุดิบพิเศษ เขามีให้หมด ผ่านชื่อเสียงจากปากต่อปาก เขาถึงขั้นเอาป้ายไปติดตามร้านเกมทั่วๆไปด้วยเลย ในยุคที่ทุกคนต้องการซื้อแลกเปลี่ยนกันผ่านทางออนไลน์ แต่กลับมีการโกงกันเกิดขึ้นอย่างง่ายดาย เพราะคนเหล่านั้นคือใครก็ไม่รู้ในโลกออนไลน์ ซึ่งได้ไปเที่ยวโพสต์กันตามเว็บประมูล ดอท คอม แต่ใครล่ะจะยืนยันได้ว่าไม่โกง และร้อยละเก้าสิบก็โดนโกงกันทั้งนั้น ส่วนเสือน้อย ซึ่งนั่งอยู่ให้เห็นตัวเป็นๆ คนก็รู้จักมักจี เวลาที่จะซื้อขายก็มานั่งกันข้างๆเลย และแลกเปลี่ยนกันอย่างง่ายดาย เขาใช้วิธีการยื่นหมูยื่นแมวกลยุทธ์ง่ายๆ แต่ได้ผลดีเลิศ เรียกได้ว่าสูงสุดคืนสู่สามัญ เสือน้อยฝากกลุ่มเพื่อนในห้องเรียนให้ชักชวนกันมาเล่นเกมนี้ ซึ่งตอนนี้มันกำลังดังอยู่ณขณะนี้ เป็นเกมออนไลน์ที่เพิ่งเปิดใหม่ได้ไม่นาน เสือน้อยจึงจ้างเพื่อนที่ค่ายมวยซึ่งอยู่คนละโรงเรียนกัน ให้มาคอยดูแล อีกทั้งยังให้ช่วยหาลูกค้าผ่านโรงเรียนอื่นๆ ผ่านไปหนึ่งเดือน กิจการของเสือน้อยเติบโตขึ้นสิบเท่า แต่ว่าเสือน้อยยังคอยเปลี่ยนวิธีการจัดการใหม่อยู่เรื่อยๆ เพราะด้วยตนเองคุ้นชินกับเกมออนไลน์มาตั้งแต่เด็ก พอถึงช่วงเวลาหนึ่ง เงินไหลเข้าระบบเกมมากๆ ราคาของ เอ็ม ก็จะถูกลงไปเรื่อยๆ ตามกลไกของตลาด แต่ว่ามันก็ยังขายได้อยู่ดีจำนวนไม่พอต่อความต้องการเหมือนเดิม พวกการ์ดหายากอาวุธหายากบางรายถึงขนาดนั่งรถจากกรุงเทพมาซื้อกับเขาต่อหน้า ซึ่งราคาที่ปล่อยไปก็เจ็ดหลักกว่าๆสำหรับคนที่ชื่นชอบคลั่งไคล้และมีเงินของพวกนี้สำหรับพวกเขาแล้ว ก็แค่ของสะสมส่วนตัวเขาเท่านั้น หรืออาจเอาไปขายต่อก็ได้ ของแบบนี้มันอยู่ที่รสนิยมความชอบคล้ายรูปวาดของพ่อตน บางคนเก็บเอาไปสะสมรอปล่อยขายต่อ หรือบางคนซื้อเตรียมไปปล่อยต่อทันที เสือน้อยที่ยิ้มแก้มปริก็ได้เอาเรื่องนี้ไปเล่าให้กับแม่ชบาได้ฟัง ตัวเธอเองพอฟังแล้วก็แทบจะไม่เชื่อ ถ้าเกิดไม่ได้ไปเห็นด้วยตาตัวเอง ส่วนพ่อผันก็พอจะเข้าใจอยู่บ้าง มันก็เหมือนรูปวาดหรือของเก่า ถ้าคนที่เห็นคุณค่าของมัน ต่อให้จะแพงแค่ไหน ถ้าพวกเขามีกำลังซื้อ พวกเขาเหล่านั้นก็จะพยายามเก็บสะสม นำมาไว้ในครอบครอง พ่อผันยังยกตัวอย่างเช่น กระเป๋าแพงๆที่แม่ชอบซื้อพวก Limited Edition นานวันเข้ามันก็อาจเพิ่มมูลค่าในตัวมันเองได้ พ่อผันที่เป็นนักวาดรูปเข้าใจเรื่องนี้ดีนัก ตอนเด็กๆเขาวาดรูปแค่ สองพัน ถึง สามพัน บาท แต่ปัจจุบันก็เพิ่มขึ้นเป็นหลักล้านกว่าบาทแล้ว ด้วยคุณค่าของแบรนด์ ชื่อเสียงที่สั่งสมมายาวนาน และตัวชิ้นงานก็จะเพิ่มมูลค่าในตัวของสินค้าได้ ส่วนพวกระดับศิลปินแห่งชาตินั้น ถ้าเกิดได้วาดรูปใดรูปหนึ่งขึ้นมา ราคาไม่ต่ำกว่า สิบ ล้านบาทอย่างแน่นอน และมีคนมาเข้าคิวขอซื้อยาวเป็นหางว่าว อ่ะ การสอบปลายภาคก็มาถึง หลักการของเสือน้อยที่ตั้งใจเรียนในห้องเพื่อที่จะขี้เกียจไปเรียนเสริม ก็ประสบความสำเร็จไปได้ด้วยดี ไม่ปิดขัดประการใด เขาทำได้เกือบหมด จนปิดเทอมเล็ก เสือน้อยก็ใช้เวลาทั้งวันหมกตัวอยู่ร้านเกม มีไปซ้อมมวยบ้างอยู่เป็นเนืองๆไม่ได้ขาดบ่อย ส่วนเรื่องขายกับข้าวช่วยแม่เขาเลิกคิดตั้งแต่เริ่มยุทธการคนขี่ควายแล้ว วันหนึ่ง หลังจากปิดเทอมไปได้แค่สองวัน ก็เกิดเรื่องขึ้น ที่ร้านเกมที่เสือน้อยนั่งอยู่เป็นประจำ เป็นร้านเกมที่ตั้งอยู่ใกล้โรงเรียนที่สุด เรียกได้ว่าข้างๆโรงเรียนเลยก็ได้ เกิดปัญหาขึ้น โดยที่ภรรยาเจ้าของร้านวัยยี่สิบเศษ เพิ่งเรียนจบมหาวิทยาลัยมา เธอวิ่งเข้าร้านมาด้วยท่าทีร้อนรน แล้วก็วิ่งหอบกระเป๋าออกไปอย่างเร่งด่วน แถมยังไม่ลืมฝากร้านให้เสือน้อยดูแล นี่กูเป็นเด็กนั่งเฝ้าร้านแล้วนี่นะ เสือน้อยหันไปพูดกลั้วหัวเราะกับเพื่อนๆ ก่อนจะมารู้เอาหลังว่าเจ้าของร้านเสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางรถยนต์ ส่วนภรรยาสาวที่เพิ่งจะแต่งงานไปได้ไม่นาน ก็กลับกลายเป็นม่ายไปแล้ว สำหรับหล่องที่ยังสาวยังสวยและก็เป็นที่ดึงดูดตาของขาหื่นนักเชียว ในเวลาที่เด็กๆมาเล่นเกมที่ร้าน บางคนมาเพราะว่าอยากเจอเธอก็มี ถือว่าน่าเศร้าแทนเจ้าของร้านที่มาด่วนจากไป หลังจากเศร้าสลดอยู่พักหนึ่ง ก่อนจะจางหายไป เพราะก็แค่คนรู้จักไว้อาลัยเล็กๆพอเป็นพิธี กลุ่มเด็กหนุ่มกำลังลุ้นอยู่ว่าใครจะมาเคลมเจ้าของร้านไป พวกเขาแซวลับหลังกันอย่างสนุกปาด เสือน้อยฟังแล้วก็คิดว่ามันควรจะเป็นเช่นนั้น จะให้เธออยู่โสดจนเฉาตายเลยหรือยังไง
ขอบคุณสำหรับการรับฟังจนจบนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวของเสือน้อยในตอนต่อไป อย่าลืมกดปุ่มติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกตอนใหม่ๆ ทันทีที่ลงครับ และถ้าชื่นชอบผลงาน ฝากกดไลค์และแชร์ เพื่อแบ่งปันความสนุกนี้ให้เพื่อนๆของคุณสำหรับตอนต่อไปสามารถคลิกที่วิดีโอที่ขึ้นมาบนหน้าจอนี้ได้เลยครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ